ไซส์อะไรจ๊ะ
ไซส์ L จ้ะ
ใส่ได้จริงเหรอ
สวัสดีค่ะ
Happy New Year ครับ
ขอบคุณเจ้า โอ้น้องกระตุย
Happy
New Year ครับผม
New Year ครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับ งานเข้าเยอะๆ รวมถึงฉันด้วย
โอ้ย
โอ้
ใช้ดีทั้งสองสีเลยนะ
ขอบคุณครับ เอาสองสีเลยครับถ้างั้น
ไม่ได้ครับ คนละสีครับ
โอ้
สวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ
Happy New Year นี่ไง เออทำแล้ว